สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวประจำวันที่ 15 มกราคม 2567 นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของเทคนิคกันนิดนึงนะครับวันนี้ข่าวในตลาดก็ยังไม่มีอะไรที่น่าติดตามนะครับ อันนี้ไปดูน้ำมัน WTI กันนะครับ ตอนนี้น้ำมันนะครับก็ พักตัวอยู่ในกรอบราคานะครับ ช่วง 70 นะจนถึงประมาณ 75 นะครับ อันนี้จากวันศุกร์ที่แล้วนะที่ราคาขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 75 เนี่ย จากสงครามในทะเลแดงนะครับทำให้อุปทานนะลดลงก็เรื่องของการผลิตนะครับทำให้ราคาเนี่ยมีการเด้งตัวขึ้นมานะครับทดสอบแนวต้านแล้วก็ตอนนี้นะราคาได้ลงมาทดสอบนะช่วง trend line ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตอนนี้ราคายังพักตัวก็มองในฝั่งขาขึ้นไว้ก่อนนะเพราะว่า low เนี่ยได้ยกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับพยายามที่จะดันราคาขึ้นต่อนั่นเองนะถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแล้วไม่ผ่านประมาณ 74.18 นะครับมีโอกาสที่ราคาจะลงไป retest อีกครั้งหนึ่งได้นะแต่ว่าถ้าเกิดราคานะครับสามารถที่จะ break high 70.1 ขึ้นไปได้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นไปถึง 78.7 นะช่วงประมาณแถวๆตรงนี้นะครับจนถึง ขอบโซนที่ประมาณ 79.5 นะครับถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแล้วไม่ผ่านโซนนี้นะครับราคาก็จะลงมา retest high ก่อนหน้านี้ที่ 76.16 นะครับโอเคทีนี้ต่อมาไปดูทองคำกันสักนิดหนึ่งนะครับ ทองคำที่ขึ้นมาในตอนนี้นะครับก็เนื่องจากสงครามทะเลแดงเหมือนกันนะก็ทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 2,060 แล้วก็ลงไปทดสอบ trend line เรียบร้อยแล้วนะในทางเทคนิคนะครับมองว่าราคาเนี่ยจะ ขึ้นต่อได้อีกนะครับ หลังจากที่ลงมาประมาณ 2,041 เรียบร้อยแล้วนะครับเป้าหมายถัดไปนะครับจะอยู่ที่ราวๆ 2,080 นะครับก็ประมาณ high แถวๆนี้นะครับประมาณ 2,081 นะ โอเคที่จุดเข้าเรานะครับช่วงเช้าก็ได้ผ่านไปแล้วนะถ้าเกิดว่าใครรอ buy นะครับ ให้รอที่บริเวณ 2,050 นะครับ 2,050 จนถึง 2,048 นะครับเป็นกรอบราคาเล็กๆนะครับช่วงแถวๆนี้นะเหมาะที่จะเข้าฝั่ง buy ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ไปดูสกุลเงินยูโรสักนิดหนึ่งนะครับยูโรทีนี้ มองว่าอาจจะเป็น pattern flag ก็ได้ใน time frame 4 ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาแล้วนะครับไม่ผ่านบริเวณ 1.098 นะครับช่วงแถวๆตรงนี้นะครับถ้าไม่ผ่านจริงๆนะฮะเราก็มองฝั่ง sell ลงไปนะครับ เป้าหมายจะอยู่ที่ประมาณ 1.079 นะจนถึงประมาณ 1.0734 ครับ โอเคนะครับ ทีนี้ไปดู Bitcoin กันสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากที่อเมริกานะครับได้อนุมัติสต็อก ETF นะครับ ราคาบิตคอยน์นะครับได้ร่วงลงมานะครับมาทดสอบ แนวรับนะครับเพราะว่าจากแรงขายบริเวณแนวต้านตรงนี้นะถ้าเกิดว่าราคาลงมาบริเวณ 40,100 นะครับจนถึงประมาณ 37,500 แล้วกันนะครับตรงนี้นะถ้าเกิดว่าราคามีแรงซื้อหนุนนะครับแล้วเราค่อยเข้านะในฝั่ง Buy นะครับไปหาเป้าหมายที่ประมาณ 55,000 จนถึง 59,000 นะครับตรงนี้ก็เป็นเป้าหมายในฝั่งขาขึ้นนะครับ โอเคสำหรับรายการสรุปข่าวประจำวันที่ 15 นะก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ